ทางสู่ความมั่งมีร่ำรวยชาวราศีพิจิกนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 2 ชุดในการทำนายนะคะ ชุดแรกเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ อันนี้เราสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่พระพิฆเนศค่ะหนทางแห่งความมั่งมีร่ำรวยชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ Relaxation นะคะ หมายความว่า คือคุณอย่าเครียดอย่ากดดัน อย่าคาดหวังอะไรมากเกินไป คุณมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะทำไปด้วยมีความสุขไปด้วย relax ไปด้วยนะคะ อย่าไปคาดหวัง ถ้าคุณคาดหวังคุณจะไม่สมหวังนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้มันไปตามวิถีที่คุณทำแล้วคุณก็มีความสุขนะ มันมีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนานะคะ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ Delight การคิดบวกปล่อยวางยินดียอมรับความจริงนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยวาง relax ก็เหมือนเป็นการปล่อยวาง ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันทำให้เต็มที่แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ คิดดีนะคะ ยอมรับความจริง แล้วถ้าชาวราศีพิจิกนะ จิตคุณสงบไหมจิตใจคุณสงบมากเท่าไหร่ ลาภจะเกิดมากขึ้นเท่านั้น เงินจะเข้ามาเยอะมากเท่านั้น ถ้าคุณจิตใจคุณวุ่นวายขุ่นมัวสับสนเนี่ยลาภจะเข้ามายากมาก การเงินเงินก็จะเข้ามายากมาก คุณสังเกตดูไหมชาวราศีพิจิกเมื่อไหร่ที่คุณสงบร่มเย็นนะ จิตใจคุณสงบร่มเย็น คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพลั่งพลูเข้ามาหาชีวิตคุณง่ายเหลือเกินนะคะ ต่อไปค่ะอีกใบหนึ่งค่ะ power empowerment นะคะ หมายถึงทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะ ทุ่มเทให้เต็มที่นะคะ จริงจังกับงานนะคะ ใส่ใจนะคะ ภาคเพียรพยายามอุตสาหะ อย่าละทิ้งอะไรระหว่างทาง อย่าทิ้งอะไรระหว่างทาง อย่าเดินหันหลังกลับระหว่างทาง คุณทำอะไรแล้วคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณต้องเดินหน้าต่อไป มันอาจจะช้าหน่อยแต่คุณก็มีความสุขทำไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งคุณไปคาดหวังเป้าหมายกับมันยิ่งเยอะนะ มันมีโอกาสไม่สมหวังเยอะดังนั้น ปล่อยวาง relax นะคะ relax ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดัน คิดบวกจิตใจสงบนะ แล้วก็ทำให้เต็มที่มีความสุขกับปัจจุบัน คุณมีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาในเรื่องความมั่งมีร่ำรวยค่ะ ต่อไปขอไพ่ ทาโร่นะคะไพ่ทาโร่อันนี้เราก็สับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะทาโร่ได้ไพ่ King of Pentacles ความมั่งมีร่ำรวยของชาวราศีพิจิก จะเริ่มต้นจากการที่คุณคล่องเรื่องการเงินเงินจะลื่นไหล คุณจะทำคุณจะหยิบจับซื้ออะไรขายอะไรอะไร มันจะลื่นไหล มันจะไปได้ด้วยดีนะคะ มันจะไปได้ด้วยดี มันจะเริ่มสถานการณ์การเงินคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ได้ไพ่10ถ้วยหมายถึงความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน คุณจะค่อนข้างรวยมากนะ ชาวราศีพิจิก มีเกณฑ์ร่ำรวยนะคะร่ำรวยมากนะคะสุขสบายด้วยทั้งเขาเรียกว่าอะไรมั่งมีสีสุขประมาณนี้นะคะมั่งมีสีสุขร่ำรวยนะคะขออีกใบค่ะความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความร่ำรวยของชาวราศีพิจิกขนาดไหนนะคะไพ่เดอะซัน ได้ไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะขึ้นสู่จุดสูงสุดจุดรุ่งโรจน์ของชีวิตการร่ำรวยคุณไม่เคยได้เหยียบย่ำมาก่อนแต่ต่อไปนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นสู่จุดที่ร่ำรวยสุขสบายนะคะมั่นคงมั่งคั่งเป็นเศรษฐีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่มันจะเจริญรุ่งเรืองไปได้ด้วยดีรวมทั้งการเงินของคุณการเงินจะดีขึ้นตามลำดับถึงขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะชาวราศีพิจิกค่ะ